อาหารเสริมที่ดีนะคะ ก็ควรจะสกัดมาจากธรรมชาติรับประทานแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย นอกจากนี้แล้วก็ควรเป็นสารอาหารที่แต่ละวันเนี่ยร่างกายเราไม่ได้รับอย่างเพียงพอนะคะ อย่างเช่นพวกโสมเกาหลีนะคะ ตังกุย นอกจากนี้แล้วก็ทานอาหารประเภทที่มีพวกเบต้ากลูแคนก็จะช่วยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายต่อต้านแบคทีเรียค่ะ แต่ถ้าสำหรับเรื่องของผิวพรรณนะคะ ก็แนะนำสารอาหารประเภทที่เป็นเซรามายคอลลาเจนไดเพปไทด์หรือว่า acerola cherry พวกนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งมากขึ้นด้วยค่ะ การทานอาหารเสริมก็ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราดีขึ้น แล้วก็ทำให้อวัยวะต่างๆ ภายในของเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น ส่วนตัวหมอเองนะคะ ก็คิดว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยที่มันจะรวมกันอยู่ในเม็ดเดียวเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ ถ้ามีอาหารเสริมที่มีสารอาหารต่างๆ ที่หมอได้กล่าวมาแล้วรวมอยู่ในเม็ดเดียวก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ
Camellia ความสุขของผู้หญิง